เรื่องเล่าจากหญิงชราเมื่อเธอมาเป็นเพื่อนร่วมชั้นเรียนของผม สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ KORAPI Channel ค่ะ วันนี้ทางช่องของเราก็มีเรื่องราวดีๆ ข้อคิดคติเตือนใจ บทความดีๆ มามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันอีกเช่นเคยนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เราไปรับชมกันเลยค่ะในวันแรกที่พวกเราเริ่มต้นการเรียนในมหาวิทยาลัยนั้น อาจารย์ของเราได้เข้ามาแนะนำตัวและบอกให้พวกเราทำความรู้จักกับเพื่อนร่วมชั้นที่ผมไม่เคยรู้จักมาก่อน ผมยืนขึ้นแล้วมองไปรอบๆ แต่ทันใดนั้นมีมือมือนึงเอื้อมมาจับบ่าของผม ผมหันไปก็พบกับหญิงชราร่างเล็ก ผิวหนังเหี่ยวย่นที่ส่งรอยยิ้มอันเป็นประกายมาให้ผมรอยยิ้มนั้นทำให้เธอดูสดใสอย่างยิ่ง หญิงชราคนนั้นกล่าวขึ้นว่า สวัสดีพ่อรูปหล่อ ฉันชื่อโรส อายุ แปดสิบเจ็ด แล้ว มาให้ฉันกอดสักทีสิ ผมหัวเราะกับท่าทางของเธอ และตอบไปอย่างร่าเริงว่า แน่นอน ได้สิครับ แล้วเธอก็กอดผมอย่างแรง ผมถามเธอว่าทำไมคุณยายถึงมาเรียนมหาวิทยาลัย เอาตอนที่อายุน้อย และไร้เดียงสาอย่างนี้ล่ะครับ คุณยายตอบด้วยเสียงปนหัวเราะว่า ฉันมาหาสามีรวยๆ ที่ฉันจะได้แต่งงานด้วย แล้วมีลูกสักสองสามคน ผมขัดจังหวะเธอ โดยถามว่าไม่เอาครับ ถามจริงๆ ผมสงสัยจริงๆว่าคุณยายคิดยังไงถึงมาเรียนจนอายุป่านนี้ และคุณยายตอบว่า ยายฝันมานานแล้วว่ายายอยากจะได้ใบปริญญา และตอนนี้ยายก็กำลังสานฝันให้เป็นจริง และกำลังจะได้ปริญญาเหมือนอย่างที่ฝัน หลังจากเลิกเรียนวิชานั้น ผมและยายก็เดินไปที่อาคารสโมสรนักศึกษาด้วยกัน และนั่งกินชานมไข่มุกด้วยกัน จากนั้นเป็นต้นมาพวกเราก็สนิทกันมาก และกลายเป็นเพื่อนสนิทกันในที่สุดตลอด สาม เดือนหลังจากนั้น เราจะออกจากชั้นเรียนไปพร้อมกัน และไปนั่งคุยกัน สนทนากันไม่หยุด ผมเองต้องประหลาดใจอยู่เสมอ เมื่อได้ฟังเรื่องของคุณยายเล่าเพื่อแบ่งปันความรู้ และประสบการณ์ที่เธอมีให้กับผมฟัง ตลอดปีนั้น คุณยายโรสได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัยของเรา และเธอนั้นจะเป็นเพื่อนได้กับทุกคนในทุกๆที่ คุณยายไปไหน เธอมักจะแต่งตัวดีๆและสุภาพอยู่เสมอ อีกทั้งให้ความสนใจกับคนที่เข้ามาพูดคุยกับเธอ นักศึกษาทุกคนรักและเคารพคุณยายมาก เรียกได้ว่าคุณยายใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่มาก เมื่อถึงตอนสิ้นสุดภาคการศึกษา เราได้เชิญคุณยายโรสมาให้พูดที่งานเลี้ยงของทีมฟุตบอลของเรา ผมไม่เคยลืมเลยว่าเธอได้สอนอะไรให้กับเราบ้าง พิธีกรแนะนำตัวเธอ และเธอก็เดินขึ้นมาที่แท่น ตอนที่เธอกำลังเตรียมตัวที่จะพูดตามที่เธอตั้งใจนั้น เธอทำการ์ดที่บันทึกเรื่องที่เธอพูดตกที่พื้น เธอทั้งอายและทั้งประหม่า แต่เธอโน้มตัวเข้าหาไมโครโฟน แล้วพูดว่า ขอโทษด้วยนะ ที่ฉันซุ่มซ่าม ฉันเลิกกินเบียร์มาตั้งนานแล้ว แต่แอลกอฮอล์พวกนี้มันแรงจริงๆ ฉันคงจะเอาบทของฉันมาเรียงใหม่ไม่ทันแล้ว งั้นฉันก็คงได้แค่บอกเรื่องที่ฉันรู้ให้กับพวกคุณก็แล้วกัน พวกเราทุกคนหัวเราะกันอย่างท้องคัดท้องแข็ง ตอนที่เธอเริ่มต้นว่า พวกเราทุกคนนั้นไม่ได้หยุดเล่นเพราะเราแก่หรอก แต่เราแก่เพราะว่าเราหยุดเล่น ที่จริงแล้วมีเคล็ดลับสู่การที่จะยังหนุ่มยังสาวอยู่เสมอ และมีความสุขและประสบความสำเร็จอยู่สี่ประการคือ หนึ่ง คุณจะต้องหัวเราะและมีเรื่องสนุกขำขันทุกๆวัน สอง พวกคุณจะต้องมีความฝัน เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสูญเสียความฝันของคุณไป คุณจะตาย มีคนมากมายที่ยังเดินไปเดินมาอยู่ ทั้งๆที่ตายไปแล้ว และไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตายไปแล้ว สาม การที่คุณแก่ขึ้นและเติบโตขึ้นนั้น มันแตกต่างกันมาก ถ้าคุณอายุ สิบเก้า แล้วนอนอยู่บนเตียงเฉยๆปีหนึ่ง และไม่ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยตลอดทั้งปี คุณก็จะอายุ ยี่สิบ ถ้าฉันอายุ แปดสิบเจ็ด แล้วนอนเฉยๆ ไม่ทำอะไรเลยตลอดทั้งปี ฉันจะอายุ แปดสิบแปด ทุกคนนั้นจะแก่ขึ้นทั้งนั้น ไม่จำเป็นต้องอาศัยความสามารถอะไรเลย ประเด็นของการเติบโตนั้น อยู่ที่การแสวงหาโอกาสในการเปลี่ยนแปลง สี่ อย่าทิ้งอะไรไว้ให้เสียใจภายหลัง คนสูงอายุส่วนใหญ่นั้นไม่เสียใจกับสิ่งที่ได้ทำลงไปแล้ว แต่มักจะเสียใจกับสิ่งที่ยังไม่ได้ทำ คนที่กลัวความตายนั้น มีแต่คนที่ยังมีสิ่งที่ต้องเสียใจค้างคาอยู่ หลังจากเธอพูดจบ เธอก็ร้องเพลง The Rose อย่างกล้าหาญ จากนั้นเธอก็ได้แนะนำให้พวกเราทุกคนศึกษาเนื้อร้องของเพลงนั้น และเอาความหมายเหล่านั้นมาใช้ในชีวิตประจำวันของพวกเรา เมื่อสิ้นปีการศึกษานั้น คุณยายโรสได้รับใบปริญญาตามที่เธอฝันไว้เมื่อนานมาแล้ว หลังจากนั้นหนึ่งสัปดาห์หลังจบการศึกษา คุณยายได้จากไปอย่างสงบ เธอนอนหลับไป และไม่ตื่นขึ้นอีกเลย นักศึกษากว่า สองพัน คนไปร่วมพิธีศพของเธอ เพื่อแสดงความเคารพต่อหญิงชราผู้วิเศษ ผู้ได้สอนให้พวกเขาได้รู้ด้วยการทำให้เห็นเป็นตัวอย่างว่า ไม่มีคำว่าสายเกินไปที่จะเป็นทุกสิ่งที่คุณสามารถเป็นไปได้ เรื่องราวเหล่านี้ส่งต่อกันมาเพื่อระลึกถึงหญิงชราที่ชื่อโรส จงจำไว้ว่าการแก่ขึ้นนั้นเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่การเติบโตขึ้นนั้นเป็นสิ่งที่เราเลือกได้ เราอยู่ได้ด้วยสิ่งที่เราได้รับ แต่เราจะมีชีวิตอยู่เพราะสิ่งที่เราให้ไป สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณบทความดีๆจากไทยโฮมมาสเตอร์ เมื่อดูคลิปเสร็จแล้ว คุณผู้ชมมีความคิดเห็นกันเช่นไรบ้างคะ อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างแสดงความคิดเห็นกันนะคะ หากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้กดไลค์ อยากดูคลิปใหม่ๆต่อไปรีบกดติดตาม สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ